สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังผู้ครองสาธารณรัฐซานมาริโนในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐซานมาริโนซึ่งตรงกับวันที่ 3 กันยายน 2568 ความว่า พณท่านนางสาวเดนิเซ่บรอนเซตตี้ที่ 2 และนายอิตาโลรีกีที่ 2 ผู้ครองสาธารณรัฐซานมาริโนในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐซานมาริโนข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีให้ท่านมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวซานมาริโน ประเทศไทยและสาธารณรัฐซานมาริโนมีมิตรไมตรีอันดีบนพื้นฐานของความเข้าใจและความปรารถนาดีต่อกันข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยความมุ่งมั่นและการสนับสนุนซึ่งกันและกันประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือให้กระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและการพัฒนาที่ยั่งยืนอันจะนำพาประโยชน์สุขมาสู่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายต่อไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท
วันนี้เวลา 9:09 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิรดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดุจใจชัยวานิชสิริผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินำคณะผู้สนับสนุนการสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 10 จังหวัดเชียงใหม่และภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 11 จังหวัดนครศรีธรรมราชเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสนับสนุนการสร้างอาคารดังกล่าว นางสุภาพรการกวินพงศ์นายกสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขนำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2567 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนางรำไพการธนวัฒน์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสนับสนุนการพัฒนาศูนย์มะเร็งแบบบูรณาการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสาวสิริพรชัยสุดนายกสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นำคณะกรรมการบริหารสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2567 และเงินจากการร่วมสมทบของคณะกรรมการบริหารและสมาชิกสมาคมเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาวอัชราวิเศษวระนายกสโมสรสตรีนานาชาติแห่งประเทศไทยปีคริสตศักราช 2024 นำคณะกรรมการสโมสรเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจัดกิจกรรมจัดหาทุนให้กับองค์กรการกุศลเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายอานัทลิ้มจิราวัฒนากรรมการผู้จัดการบริษัทอีเวนต์ไนน์มาร์เก็ตติ้งจำกัดนำคณะผู้จัดการแข่งขันและทีมผู้ชนะเลิศการแข่งขัน Thailand World Junior Chef Battle 2024 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจัดการแข่งขันสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร นายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนำคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยผู้บริหารระดับกรมและหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทยผู้นำตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดีเลิศระดับจังหวัดผู้นำหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัดผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดผู้นำกลุ่มองค์กรชุมชนแกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้านดีเด่นระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณ 2567 และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือรายงานผลการดำเนินงานกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์หนังสือสูจิบัตรและหนังสือการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารประจำปีงบประมาณ 2568 เวลา 9:53 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์พูนพิษอมตยกุลประธานคณะอนุกรรมการส่งเสริมกิจกรรมดนตรีไทยพร้อมด้วยคณะอนุกรรมการส่งเสริมกิจกรรมดนตรีไทยผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ผู้บริหารธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนผู้บริหารโรงเรียนของเยาวชนที่ชนะการประกวดดนตรีไทยระดับมัธยมศึกษาประลองเพลงประเลงมโหรีครั้งที่ 36 ประจำปี 2567 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประเภทการบรรเลงรับร้องวงมโหรีประเภทบรรเลงเดี่ยวเครื่องดนตรีและขับร้องเพลงไทยและเยาวชนที่ชนะการประกวดเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการจัดการแข่งขัน ในโอกาสนี้ผู้แทนผู้ชนะการประกวดเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรด้วย เวลา 14:03 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางปราณีวัฒนชัยกรรมการปฏิบัติหน้าที่แทนนายกสมาคมกลุ่มโรงเรียนค่ายพุทธบุตรนำข้าราชการครูที่เกษียณอายุราชการปี 2568 ซึ่งทำหน้าที่วิทยากรพิเศษและสมาชิกสมาคมกลุ่มโรงเรียนค่ายพุทธบุตรแห่งที่ 1-7 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินค่าตอบแทนวิทยากรโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดชลบุรีและจังหวัดลำพูนในโอกาสนี้พระปลัดดลสุขขันติพโลและพระไพวันปภังกโรวิทยากรค่ายพุทธบุตรวัดพลงามตำบลคูยายหมีอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมเข้าเฝ้าด้วย ศาสตราจารย์ธนเศรษฐ์ ง้าวหิรัญพัฒน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยศิลปากรนำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยศิลปากรและคณะทำงานจัดพิมพ์หนังสือพระราชนิพนธ์ปราสาทพนมรุ้งและจารึกพบที่ปราสาทพนมรุ้งเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายหนังสือดังกล่าวสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2568 พลโทธำรงรัตน์แก้วการรองประธานกรรมการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะผู้บริหารบริษัทน้ำตาลไทยเอกลักษณ์จำกัดในนามของเคทิสกรุ๊ปเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สำหรับพัฒนาหมู่บ้านสายใจไทยอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย พลเอกจรัญ กุลวณิชนายกสมาคมผู้อาสาสมัครช่วยการศึกษาและคัดเลือกพ่อตัวอย่างแห่งชาตินำคณะกรรมการบริหารสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานพ่อตัวอย่างแห่งชาติครั้งที่ 45 ประจำปี 2567 เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2567 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายสุมิตรเพชราภิรัตน์นายกสมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบรียนนำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินส่วนหนึ่งจากการจัดการแข่งขันกอล์ฟดังกล่าวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์วิลาสินีพิพิธกุลอดีตผู้อำนวยการองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยนำคณะทำงานผู้จัดทำหนังสือน้ำพริกมรดกรสแห่งเครื่องจิ้มเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือดังกล่าวฉบับภาษาไทยและฉบับสองภาษาไทยอังกฤษ เวลา 14:30 น.เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ ศาสตราจารย์กิติคุณนายแพทย์จรัสสุวรรณเวลารองประธานมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์สอวน นำคณะทำงานขยายผลหลักสูตรโอลิมปิกวิชาการสอวน ไปสู่โรงเรียนพร้อมด้วยคณาจารย์และผู้เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อขอรับพระราชทานพรและพระราโชวาทเพื่อความเป็นสิริมงคล นางฮาละยูซุฟอามัดรยับเอกอัครราชทูตแห่งสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบรรยายเรื่องการเกิดโรคมะเร็งพระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ วันนี้เวลา 12:59 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณชั้น 10 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ทรงบรรยายในรายวิชาเรื่องการเกิดโรคมะเร็งหรืออองโคจิเนซิสพระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 3 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา 2568 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ รายวิชานี้มีความสำคัญต่อนักศึกษาแพทย์โดยเป็นพื้นฐานความรู้เรื่องโรคมะเร็งที่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของประเทศไทยและมีแนวโน้มการเกิดอุบัติการณ์เพิ่มขึ้นอยู่ตลอดซึ่งวงการวิทยาศาสตร์การแพทย์ให้ความสำคัญกับการศึกษาค้นคว้าวิจัยพัฒนาด้านการตรวจวินิจฉัยและการรักษาโรคเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยตั้งแต่ในระยะเริ่มต้นไปจนถึงการพัฒนาตัวยาที่มีคุณสมบัติเฉพาะรวมถึงการรักษาแบบมุ่งเป้าที่จะสามารถระงับการลุกลามของโรคมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับวันนี้ทรงบรรยายพระราชทานในหัวข้อที่ 1 และ 2 เริ่มจากเรื่องกระบวนการและขั้นตอนของการเกิดมะเร็งและชีววิทยาของเซลล์มะเร็งประกอบด้วยหลายขั้นตอนมีความซับซ้อนในตัวเองยกตัวอย่างเช่นกลไกการเกิดมะเร็งจากสารเคมีโดยขั้นเริ่มต้นเชื่อว่าสามารถแยกออกเป็น2รูปแบบคือกลไกที่ทำลายหรือเปลี่ยนแปลง DNA โดยตรงและทำให้เกิดการกลายพันธุ์จนภายหลังกลายเป็นเซลล์มะเร็งซึ่งเกิดจากสารอัลฟาท็อกซินพบจากเชื้อราในเมล็ดธัญพืชชนิดต่างๆและสารไนโตรซามีนพบในอาหารเช่นปลาร้ากะปิและเครื่องดื่มบางชนิด ส่วนกลไกที่ไม่ได้ทำลาย DNA โดยตรงจะมีการทำปฏิกิริยาในระบบการควบคุมการแสดงออกของยีนส์นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงและเกิดเป็นเซลล์มะเร็ง เมื่อเข้าสู่ขั้นก่อตัวเซลล์จะถูกกระตุ้นให้เพิ่มจำนวนมากขึ้นและเข้าสู่ขั้นกระจายตัว ทั้งนี้เซลล์มะเร็งมีลักษณะทางชีววิทยาที่สำคัญคือการแบ่งตัวอย่างไม่หยุดยั้งและการเปลี่ยนแปลงในโปรตีนซึ่งระยะแรกเซลล์มะเร็งจะอยู่รวมกันในบริเวณที่เกิดความผิดปกติหากตรวจพบในระยะนี้จะมีโอกาสยับยั้งและรักษาให้หายได้
Creator.
ทูลกระ